สวัสดีค่ะ ทริปเอย่าวันนี้เรามากราบสักการะรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีกันจ้า
หายใจแรงมาก สวัสดีค่ะ ขณะนี้เราอยู่กันที่เขาคิชฌกูฏ ขึ้นรถหวาดเสียวมาแล้ว ขณะนี้ต้องเดิน เดินกันเองนะคะ เอย่าเดินแล้วใส่แมสเดินขึ้นมานะคะ อ่ะ ดูความชัน โอ้โห ไม่ไหว ต้องถอดแมสออกค่ะ เดินต่อลุยต่อค่ะ
ตามความเชื่อของชาวพุทธ เชื่อกันว่าการได้กราบสักการะรอยพระพุทธบาทนั้นเปรียบได้กับการเข้าเฝ้าองค์พระพุทธเจ้าถือเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ หลายคนจึงมาสักการะรอยพระพุทธบาทกันมากมายค่ะ
ใกล้เช้าแล้ว ลุย
เชิญตาน้ำเชิญนะครับ มีให้ได้เฉพาะจุดนี้นะครับ ข้างบนไม่มีนะครับ ข้างบนไม่มี
สาธุสวัสดี
ได้แล้วล่ะ ขึ้นมาถึงแล้วค่ะ บรรยากาศ แล้วตอนตีสี่ตีห้าก็จะมี หมอกนะคะ หมอกยังเยอะอยู่ นี่ค่ะ ที่ฟ้านี่ไม่ใช่โปรแกรมใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นเพราะว่าหมอกนี่เองนะคะ ขณะนี้อากาศเย็นมากค่ะ มีฝนตกปล่อยๆนิดนึงนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนคุณปุ๊
บนพระพุทธบาทค่ะ
รอยพระพุทธบาทอยู่ใกล้หัวปุ๊นี่เองนะคะ สูงขึ้นไป นี่ บรรยากาศตอนนี้ประมาณเรามากันตั้งแต่ตีสาม
ใช่ค่ะ
ตีสาม
ตอนนี้เกือบจะตีห้าแล้วค่ะ
ข้างหลังนี้เป็นหมอกนะคะ ไม่ใช่
ไดไอซ์นะคะ
เออ มาแล้วโหสุดยอดถือว่าเดินรวดเดียวเร็วมากเราเดินขึ้นมาเร็วมากเนาะ
ใช่ค่ะ
บรรยากาศนะดูด้านหลังเป็น ก็กำลังไหว้ กันอยู่เมื่อกี้เราไหว้เสร็จแล้วเก็บภาพ เมื่อกี้ขนาดใช้กล้องอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ยังรู้สึกเบลอมาก เพราะว่าเป็นอันนี้คือหมอกก็ happy นะ ถือว่าได้เดินขึ้นมา ของปูนี่รอบที่อะไหร
สี่ค่ะ
โอ้ สี่ของเอนี่รอบที่สามค่ะ รอบนี้รอบที่สาม รู้สึกว่า รู้สึกเหนื่อยน้อยลง
ทาง ทางเขาทำให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ไม่เหมือนสมัยก่อน
เออ สมัยก่อนนี่ โอ้โห เดินขึ้นมานะ
อืม
ดินสไลด์อะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีแต่ว่า
ถูก
เออ ด้านหลังเรานี่ค่ะ สวยงามนะคะ ดู จะปุจะปุ ปุโกะปุโกะ แหม มาทุกมุมค่ะ สภาพหน้าไม่ต้องห่วงสวยกันเลยค่ะ หน้ามันกันแล้ว
หัวเปียกเหมือนลูกแพะเลยค่ะ
เออ ใช่ เมื่อกี้โดนพรมน้ำมนต์แล้วก็
<chuckles> เออ
วันนี้มี วันนี้ฝนไม่ตกนะ แต่ว่ามี ปอยนิดๆ เขาเรียกอะไร
ค่ะ
ปอยเหมือนแบบ
ละอองเหรอ?
เออ ละออง แล้วก็ ก็คือเหมือนแบบ เนี่ย เนี่ยที่เรา เดี๋ยวกลับไปเราต้องสระผมอะไร เพราะว่า เฉพาะหมอกอย่างเดียวเนี่ย คุณดูดิข้างหลังฝ้ามาก ฝ้าสุดอะ เออ ดีนะเนี่ยเรามา เราหันหน้ามาทางนี้ไง มันก็เลยมองเห็น
อืม
อ่ะ โอเค
ก่อน นี่ค่ะ สวยงามมาก หมอกนะคะเนี่ย
ลมก็แรง